คุณผู้ชมคะไม้ไผ่สีสุกใบลานหวายเมื่อนำมาผสมผสานกันนอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์กระเป๋าหวายหลากหลายแบบแล้วยังช่วยให้ชุมชนสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ กระเป๋าหวายลายพิกุลคือหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนออมทรัพย์เพื่อการผลิตจักสานบ้านตลาดใหม่จังหวัดอ่างทองที่ใช้เวลาว่างจากการทำนา กลุ่มสมาชิกแบ่งหน้าที่กันทำในแต่ละชิ้นส่วนจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ทุกคนได้มีส่วนร่วมที่สำคัญมีลายที่เป็นเอกลักษณ์เพราะชุมชนออกแบบเย็บเองทุกขั้นตอนและรับผลิตตามความต้องการของลูกค้า ผู้ที่สนใจซื้อเป็นของฝากหรือใช้เองสามารถเข้าไปเลือกชมผลิตภัณฑ์ชุมชนเพิ่มเติมได้ที่ www.ชุมชนยิ้มได้.com หรือ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ค่ะ